ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งตาสีชายชราผู้ยากจน ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการทำไร่ไถนา วันหนึ่งตาสีคิดอยากขายต้นไม้ตะเคียนใหญ่ ที่ตั้งอยู่กลางหัวนาของเขา อาจเป็นหนทางที่จะช่วยคลี่คลายความทุกข์ยากทางการเงิน เพราะไม้ตะเคียนเป็นที่ต้องการในตลาดไม้ ตาสีจึงตัดสินใจจะโค่นต้นตะเคียนขาย แม้จะมีคำเล่าลือเกี่ยวกับความเฮี้ยนของมันในหมู่บ้านมานาน เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปชาวบ้านต่างเตือนตาสีว่าต้นตะเคียนนี้มีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ มีคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงหัวเราะเยาะ เสียงร้องไห้หรือแม้กระทั่งเห็นเงาผู้หญิงในชุดไทยโบราณใต้ต้นในคืนเดือนหงาย แต่ตาสีไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ คิดว่าเป็นเพียงความเชื่อเก่าแก่ที่ไม่มีมูลความจริง ในวันตัดต้นไม้ ตาสีเตรียมขวานและอุปกรณ์ครบครัน ตั้งจิตมั่นว่าจะตัดต้นไม้ให้สำเร็จ ก่อนจะลงขวานครั้งแรก เขากลับรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองมาจากต้นตะเคียน ความรู้สึกเย็นเยือกวิ่งผ่านร่าง แต่ตาสีไม่สนใจเขายกขวานขึ้นและฟันลงไปที่ลำต้น ทันทีที่ขวานกระทบเนื้อไม้ เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังก้องขึ้นจากต้นไม้ ลมแรงพัดกระโชกแม้จะเป็นยามกลางวันท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวกลับมืดครึ้มอย่างฉับพลัน ตาสีชะงักและรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ แต่เขายังคงดื้อรั้นยกขวานขึ้นอีกครั้ง เหตุการณ์ประหลาด ทันทีที่ฟันครั้งที่สอง ตาสีกลับเห็นภาพหลอนของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ เธอยืนจ้องเขาด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว เจ้าจะตัดข้าไปเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าเองหรือ หญิงสาวเอ่ยด้วยเสียงเย็นเยือก ตาสีถอยหลังอย่างตกใจ แต่ยังพยายามอธิบายถึงความทุกข์ยากที่เขาต้องเผชิญหญิงสาวไม่ได้ตอบ แต่กลับหายตัวไปพร้อมเสียงหัวเราะเยาะ ฝันร้ายในคืนนั้น ในคืนนั้นตาสีฝันถึงหญิงสาวในชุดไทยที่มาปรากฏตัวในบ้านของเขา เธอเตือนเขาด้วยเสียงเข้มว่า อย่าลองดีกับวิญญาณ หากยังดื้อรั้น เจ้าจะไม่ได้พบความสุขอีกต่อไป ตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อชุ่มโชก ตาสีเริ่มรู้สึกถึงพลังลี้ลับของต้นตะเคียน บทเรียนชีวิต วันรุ่งขึ้นตาสีไปยังต้นตะเคียน พร้อมกับของเซ่นไหว้และธูปเทียน เขาขอขมาและสัญญาว่าจะไม่แตะต้องต้นไม้ต้นนี้อีก ชาวบ้านที่ได้ข่าวต่างพากันมาช่วยกันดูแลต้นตะเคียน และจัดพิธีบวงสรวงเพื่อขอพรจากเจ้าแม่ และแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่ตาสีตัดต้นตะเคียนจนสำเร็จ แม้จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในทันที เขากลับรู้สึกโล่งใจว่าเรื่องเล่าของชาวบ้านเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนอาจเป็นเพียงตำนาน อย่างไรก็ตามหลังจากขายไม้ตะเคียนและได้เงินมา ความสัมพันธ์ระหว่างตาสีกับสิ่งลี้ลับที่สิงอยู่ในต้นตะเคียนเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดคิด ในคืนแรกหลังขายไม้ ตาสีนอนหลับสนิทแต่กลับฝันถึงหญิงสาวในชุดไทยโบราณ เธอยืนอยู่ปลายเตียง ดวงตาแดงก่ำ เจ้าทำให้ข้าต้องพรากจากที่อยู่ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆ เสียงของเธอดังก้อง ตาสีสะดุ้งตื่นกลางดึกพบว่ามีลมพัดผ่านบ้านอย่างแรง แม้จะปิดประตูหน้าต่างสนิทแล้ว หลังจากนั้นชีวิตของตาสีก็เต็มไปด้วยเหตุการณ์ประหลาด สิ่งของในบ้านเคลื่อนย้ายเอง เสียงกระซิบข้างหูดังขึ้นในเวลาค่ำคืน และบางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอยู่ตลอดเวลา ที่น่ากลัวที่สุดคือความฝันที่เกิดขึ้นซ้ำๆ หญิงสาวในชุดไทยโบราณยังคงปรากฏตัวในฝัน พร้อมคำพูดเตือนที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เจ้าต้องชดใช้สิ่งที่ทำ ข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไป ตาสีเริ่มสังเกตว่าร่างกายของเขาอ่อนแอลง ความทรงจำเล็กๆน้อยๆเริ่มหายไป ชาวบ้านที่เห็นเขาในระยะนี้มักบอกว่าเขาดูเปลี่ยนไป มีท่าทางแปลกประหลาดเหมือนคนอีกคนหนึ่ง บางครั้งพูดกับตัวเองหรือหัวเราะเบาๆอย่างไม่มีสาเหตุ วันหนึ่งขณะที่ตาสีนั่งอยู่กลางบ้าน เสียงผู้หญิงในชุดไทยดังขึ้นในหูของเขา ข้าไม่ได้ต้องการแค่แก้แค้น ข้าไม่มีที่ไปแล้ว เจ้าทำลายบ้านของข้า เจ้าจะต้องเป็นบ้านให้ข้าแทน ตาสีรู้สึกเหมือนวิญญาณของเธอเข้าสิงอยู่ในร่างของเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตาสีมักเปลี่ยนบุคลิกในบางเวลา บางครั้งพูดด้วยเสียงของหญิงสาว หรือแสดงท่าทีสง่างามเหมือนหญิงสูงศักดิ์ ชาวบ้านต่างเล่าลือว่าเจ้าแม่ตะเคียนได้เข้ามาอยู่ในร่างของตาสี เขาเริ่มสื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียนในจิตใจของเขาเอง เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เธอมอบให้ เช่นความสามารถในการทำนายอนาคตเล็กๆน้อยๆ หรือความโชคดีที่เกิดขึ้นกับคนที่มาขอคำปรึกษา ทำให้ชาวบ้านเริ่มมองตาสีในฐานะร่างทรงของเจ้าแม่ตะเคียน แม้จะมีช่วงเวลาที่ตาสีรู้สึกหวาดกลัวและอยากหลุดพ้นจากเจ้าแม่ แต่เขาก็ค่อยๆยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา ในที่สุดตาสีกลายเป็นผู้ที่ชาวบ้านมาพึ่งพิง โดยมีเจ้าแม่ตะเคียนคอยสิงอยู่ในร่างและช่วยเหลือผู้คนผ่านคำแนะนำและการบวงสรวง ความสัมพันธ์ระหว่างตาสีกับวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียน กลายเป็นทั้งคำสาปและพรไปพร้อมกัน ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ก็ได้กลายเป็นตำนานบทใหม่ในหมู่บ้านที่เล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้ แม้ตาสีจะยอมรับการอยู่ร่วมกับเจ้าแม่ตะเคียน ในฐานะร่างทรง ชีวิตของเขาก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติในสายตาชาวบ้าน แต่ในใจของตาสีเขาเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นภาระที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เขาทำพิธีหรือติดต่อกับเจ้าแม่ ร่างกายของเขาก็ยิ่งอ่อนแอลง ความรู้สึกเหมือนถูกกลืนกินจากภายในเริ่มรุนแรงขึ้น วันหนึ่งชายชราผู้เดินทางผ่านมาในหมู่บ้าน ได้เข้ามาขอพบท่านตาสี เขาอ้างว่าตนเองเป็นหมอผีที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องวิญญาณ เมื่อพบตาสีเขากลับมองตาและเอ่ยขึ้นว่า เจ้าถูกพันธนาการไว้ด้วยความแค้นของนางวิญญาณ เจ้ากำลังจะไม่เหลือแม้แต่ตัวตนของเจ้าเอง หากยังปล่อยให้นางครอบงำอยู่เช่นนี้ คำพูดนี้กระทบใจตาสีอย่างแรง เขาเริ่มสำนึกถึงผลของการกระทำในอดีต การตัดต้นตะเคียนอาจช่วยคลี่คลายความทุกข์ยากชั่วคราว แต่สิ่งที่ตามมาคือความทุกข์ที่ลึกซึ้งกว่า หมอผีแนะนำให้ตาสีทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนออกจากร่างของเขา แต่เจ้าแม่กลับปรากฏตัวในจิตใจของตาสีอีกครั้ง เจ้าจะไล่ข้าไปอีกหรือ หลังจากที่เจ้าทำลายบ้านของข้า ข้ายังไม่คู่ควรกับการมีที่อยู่ใหม่ หรือคำพูดของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าปนความโกรธ ตาสีรู้สึกผิดลึกลงไปในใจ ในคืนพิธีตาสีตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเดินเข้าไปกลางวงพิธีและกล่าวกับเจ้าแม่ในจิตใจของเขา ถ้าการมีข้าเป็นที่อยู่ของเจ้าเป็นสิ่งที่ช่วยให้เจ้าไม่ต้องเร่ร่อน ข้าจะยอมอยู่กับเจ้าต่อไป แต่ขออย่างเดียวอย่าทำร้ายคนอื่น และขอให้เราช่วยเหลือกันเพื่อทำความดีแทนความแค้น หลังจากคำพูดนั้น ร่างของตาสีสั่นไหวอย่างรุนแรง เจ้าแม่ตะเคียนปรากฏเป็นเงาสลัวกลางวงพิธี เธอมองตาสีด้วยสายตาอ่อนโยนที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เจ้าเป็นคนเดียวที่ยอมรับข้าข้าจะอยู่กับเจ้า แต่จะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป หลังพิธีตาสีกลายเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ในฐานะร่างทรงที่แท้จริง เจ้าแม่ตะเคียนไม่เคยทำร้ายเขาอีก แต่กลับช่วยเหลือชาวบ้านผ่านเขา ชื่อเสียงของตาสีและเจ้าแม่แพร่กระจายไปไกล แต่ร่างกายของเขาก็เสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ เนื่องจากพลังของเจ้าแม่ที่อยู่ร่วมกับเขา ในวันสุดท้ายของชีวิต ตาสีเรียกชาวบ้านมารวมตัวกัน ที่ใต้ต้นตะเคียนเดิมที่เขาตัดไป เขาใช้เวลาสุดท้ายขอขมาวิญญาณของเจ้าแม่ และขอให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกต้นตะเคียนใหม่ไว้ที่เดิม ข้าขอให้เจ้าแม่กลับมามีที่อยู่ของเจ้าอีกครั้ง โดยไม่ต้องอาศัยข้า หลังจากกล่าวจบ ตาสีก็หลับตาลงอย่างสงบ พร้อมกับเสียงลมที่พัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบขอบคุณของเจ้าแม่ตะเคียน ต้นตะเคียนใหม่เติบโตขึ้น และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับธรรมชาติ วิญญาณเจ้าแม่กลับไปยังที่อยู่ของเธออย่างสงบ ตำนานของตาสีและต้นตะเคียนยังคงถูกเล่าขานในหมู่บ้านไปอีกนานแสนนาน